สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลหรือว่ามีมี่แสงทองฟิแลนนะคะ มาถึงงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเอาผ้ามุ้งกันหนาว เย็นค่ะฝนตกหัวตะเศร้า เบิ่งฟ้าตีละข้างหลัง เสื้อผ้าก็บ่แห้งเมื่อคืนนี้เอามาตากอยู่บ้าน เราเอาขึ้นรถมา อันคิดว่ามันฮอดตะเว้น คิดว่าสิได้อันตากผ้าแต่มันบ่แม่นค่ะบ่มีแดดเลย ตอนขี่มามันกับมันกะอันบ่ทันได้มีฝนปานใด แต่ว่าแต่พอมาฮอดแล้วเมื่อกี้มาจอดกินข้าวกะแบบว่าฝน เหมือนฝนตามหลังมานะคะมันกะ อันตก เบิ่งอวยอันนี้มาบ่คะ
สวัสดีครับป้า ฮะ โอ้เพิ่นมีเต็นท์มาให้ป่ะป้าโอ้แจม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  พากันมากี่โมงนี่เนี่ย
เบิ่งค่ะ
มามาถึงกี่โมงนี่
นั่นน่ะ
อ๋อมานอนนี่เมื่อคืน
ฝนนัวเอเลเลยนะจ๊ะ
แล้วไปเข้าห้องน้ำห้องท่าที่ไหนนี่ ไหนไหน
มีตลาดเดี๋ยวอันพี่พรถามกันอย่างพี่น้องมือทางเขามานะคะกำลัง อ่านตอนที่ตลกพญพรหาทางเขา ทั้งทั้งที่มันแลนเขามาได้เพิ่นก็ถอยเขามาเงือดไหล <laughs> แล้วเพิ่นก็อัน ดูแลนะคะดูแลรถคันนี้นะคะก่อนจะอำลาพาจากกันนะคะนี่รถคู่ใจรถประจำตำแหน่ง <laughs> ดูแลก่อนที่จะอ่าอำลากันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะพี่น้อง เราไปดูกันนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ เปลี่ยนยางค่ะพี่น้อง ยาง หมดสภาพแล้ว เปลี่ยนมากกะตะเละตะเละ นี่จะใส่เส้นใหม่เข้าไปแล้วนะคะ
เติมเติม เติมเติมเติมหกสิบก็ได้พี่ของ
หกสิบเนาะ
ครับหกสิบพี่เติมเส้นนั้นให้ด้วยเด้อ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมตอนวิ่งมาผมเอาออกว่าเส้นนี้มันบวม
เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ ใส่ล้อเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาถึงเวทีแล้วนะคะทุกคน เรากำลังหาทางเข้าหลังเวทีอยู่นะคะ อันนี้มี ตลาดสด ไม่เป็นตลาดสดเป็นตลาดแรงตลาดที่เขา อืม ก็มีที่ให้เรา คู่แท้เด้อ <laughs> คู่แท้ โอ้ย คืออัน อยู่ท่ามกลางขุนเขาแท้ นะคะ เวทีค่ะ ทางคุณนึกว่าไปได้เดี๋ยวพอคือไปทางกว้างๆ
อืม ไปไหน
ก็นั่นไงทางนู้นไงที่มันกว้าง ตรงนี้มันรถเนี่ย ติดนี่ คุณแม่เราพาเด็กหน่อยย่างหาแนวกิน ที่จอนะคะ อืมฝนตกรินเป็นฝอย ตอนนี้เรากำลังหาทางเข้าหลังเวทีอยู่นะคะ อ๋อ อ้อมไปขอข้างหลังจ้า เพราะว่าตรงนี้มันตัง <laughs> พ่อใหญ่ โอ้วัยรุ่นนี่
พูดแท้นะ
นี่คู่แท้ปะ นี่นะคะ อ่ามาเจอคือเกาคู่แท้ คู่แท้เอาสัญญา ตรงนั้นก็มี นั่นน่ะ โอ้ยเบิ่งฝ่าที่ไรพี่น้อง แบบว่า
สิเล่นอยู่
ขอให้ฟ้าเปิดนะคะ กลับรถได้อยู่ค่ะคุณพี่ ไม่ต้องถอยยาวขนาดนั้นหรอก
อืม
อืมใช่ใช่
โอ้
เจอข้างหน้า
เหลือ
อืม
เอีย ลงมาข้างล่างแล้ว ปล่อยผมก่อนมัดแล้วปวดหัว เอ้ย ฝ่าแม่พี่น้อง อยากให้มันเปิดแบบเนี้ย อยากให้มันเปิดอยู่ตรงนี้บ่ต้องตก แต่ข้างหลังเราดูสิคะ อ้า มันแบบมาแบบต่ำๆเลยอ่ะ <laughs> มาจัว เย็นก็เลยห่มผ้า โอ้ทีมงานเราก็กำลังทำงานอยู่นะคะ มันเย็นแห้ง ใหญ่มาก และฝนก็กำลังตามมา เออ ทำไมต้องตามมาด้วย แล้วตอนนี้ฟ้าเปิดค่ะพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ ตลาดซินพลาซ่า เป็นตลาด เดี๋ยวอันยางไปเบิ้งของกิน ทุกคนมาทีมงานทุกคนมาก็จะมีสถานที่มีตลาดให้กินข้าว มีมีหม่องให้หาของกิน <laughs> อิ่มท้อง อืม เอ้ยหนาว หนาวอีหลีพี่น้อง เย็น ก็หลังจาก งานช่วงนี้แล้วนะคะ พี่พรกสิ ได้ไปทำหน้าที่ของตัวเองอยู่บ้านนะคะ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ เอิ้นซะเฒ่าเลยเนาะ หัวฟูจ้ะเพราะว่าปล่อยผมมันมันปวดหัวมัดหลายมันปวดหัว ก็เลยปล่อย เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ พี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้ามาเรื่องมาลุ้นซอยกันว่าเขาสิได้หอบสาดแลนอีกบ่ เบิ่งอ้ายมันต่ำลงต่ำลงแล้วดิ ข้างนี้ มาลุ้นซอยกันค่ะอย่าลืมให้อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆนะคะ พี่น้องค่ะคลิปนี้มีลาไปแล้วนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย